สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับครับมาแล้วครับตัวเลขครับเมืองนอก เป็นตัวเลขเมืองนอกหลานสาวเมืองเกาหลีแหละครับ ครับ ตัวเลขที่ เอฟ ซี เอฟ ซี รอคอยเนาะครับเนาะครับ ครับ มาฮอดมาถึงแล้วครับ ครับมาสายในจักหน้อยเนาะครับเนาะก็คือสิทันอยู่ครับลอตเตอรี่หาเบิ่งเด้อครับเด้อครับ สำหรับผู้มักลอตเตอรี่ครับจับลอตเตอรี่ไปครับ ครับสำหรับเลขเมืองเกาหลีหลานสาวเมืองเกาหลีครับ งวดวันที่สิบหกครับ เบิ่งงวดวันที่สิบหกกันนะครับเนาะครับ สำหรับงวดวันที่สิบหกของเพิ่นก็วิ่งบนวิ่งล่างครับ วิ่งบนไปที่หนึ่งกับห้าครับ แต่ว่ามันออกล่างหนึ่งกับห้า มันออกล่างห้าครับมันออกล่างห้าเป็นเลขห้าเนาะครับเนาะครับ เป็นห้าศูนย์ สามเจ็ด เจ็ดครับนี่เป็นตัวเลข บนครับ กลับมาหาครับเพิ่นให้หาสี่หาสองสองหา หาเก้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้าครับหลุดครับ หามาอยู่ครับสำหรับบน ไปอยู่บนพุ่นครับ สำหรับล่างเพิ่นให้ไปที่สามครับเพิ่นจับมากับสาม สามหนึ่ง สามห้าสามแปดสามเก้า ก็หลุดเนาะครับเนาะครับ มาหาตัวเดียวครับสำหรับเลขวิ่ง ครับสามตัวห้าแปดสองหนึ่งห้าสี่ หนึ่งห้าสามครับอันนี้เป็นงวดที่แล้วครับ งวดที่แล้วของหลานสาวเนาะครับเนาะครับ ก็หลุดไปครับ เป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะครับเด้อครับมีเขามีรุดเป็นของธรรมดาแหละครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์ให้ ครับกดติดตามพร้อมครับเพื่อจะบ่ได้พลาดแนวทางนะครับเนาะบ่ว่าลาวว่าไทยครับอันนี้เป็นรัฐบาลมื้อนี้แหละครับมื้อนี้วันที่หนึ่งมีนาเนาะครับเนาะครับ วันเสาร์ครับเป็นวันเสาร์วันที่หนึ่งมีนา ครับสำหรับก็เป็นโค้งสุดท้ายแหละครับเป็นสรุปเนาะครับเนาะครับ เป็นชุดโค้งสุดท้ายครับ เพิ่นก็บ่ให้มาหลายโตแล้วครับ ครับเพิ่นถือว่าเป็นโค้งแล้วเนาะครับเนาะครับ สำหรับเลข กับเพิ่นให้มากก็สิเป็นบนรางไปเลยนะครับ จับไปบนไปรางไปเลยครับเลขบ่หลายโตครับ ครับชุดนี้ก็เป็นบนเป็นรางครับ ครับสำหรับ เลขครับหลานสาวเมืองเกาหลีนะครับเนาะเลขเมืองเกาหลีครับ เมือง เมืองเกาหลีครับ งวดประจำวันที่หนึ่งแหละครับวันที่หนึ่งมีนาแล้วครับเนาะครับวันที่หนึ่งมีนา ครับ ท่านอยู่เนาะครับเนาะครับ หกแปดแหละครับ หกแปดวันที่หนึ่งมีนาครับ สำหรับตัวเลขครับสำหรับตัวเลข หลานวิ่งไปครับบนราง วิ่ง วิ่งบนรางครับไปบนไปรางเลยครับ สี่กับเจ็ดครับเลขวิ่ง ครับ สี่และเจ็ดครับ สำหรับเลขจับคู่กับเพิ่นจับคู่ออกมาเนาะครับเนาะครับก็มี เลขจับคู่ ก็มี สี่ สี่แหละครับ สี่ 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 ห้า สี่ ห้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ ห้า สี่ เจ็ดครับ เลขสามตัวครับสามตัวที่นี่ อันนี้เป็นเลขเมืองเกาหลีครับ เลขสามตัวมีตัวใดมั่งครับ เลขก็บ่ถือว่าหลายตัวแล้วครับ เลข หลานสาว มาหน่อยๆปล่อยเลยเพิ่นว่าครับ เลขสามตัวมีอยู่สามหางครับเพิ่นให้มาสามหางอันนี้เป็นสามตัวนะครับเด้อครับเอาไปจับเบิ่ง เลขสามตัว เลขสามตัวไปที่ สี่ เจ็ด สี่ สี่เจ็ดสี่ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ดห้าสี่ สาม สาม สามสี่สี่ สามสี่สี่ สามสี่สี่นี่เลขฝันนะครับเด้อครับฝัน อันนี้เป็นเลขฝันครับ ครับ มีแค่นี้ครับสำหรับตัวเลขครับ ไก่เก่งไปเนาะครับเนาะครับเพิ่นเก่งไปหมดแล้วครับอยู่นี่ครับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับสำหรับผู้มัก เลขหลานสาวครับเมืองเกาหลีแหละครับวันที่หนึ่งมื้อนี้แหละครับ หลานสาวครับ เก่งไปที่สี่ครับล่องเจ็ดครับ ครับเอา พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับ สำหรับผู้มักผู้ชื่นชอบในตัวเลขครับ สำหรับตัวเลขหลานสาวเมืองเกาหลีกับมาโค้งสุดท้ายของเพิ่นล่ะครับวิ่งบนรางเลยครับ กับมาสี่กับเจ็ดครับตัวเด่นของเพิ่นกับสี่ครับ สำหรับตัวนี้เป็นเลขฝันนะครับเด้อครับ เลขฝันของเพิ่นสาม สี่สี่ครับ สามสี่สี่ครับ เก่งไปที่สี่เนาะครับเนาะครับ เอามาตอดมาฝาก เอฟ ซี ครับสำหรับผู้มักได้ตัวเลข ชุดนี้เป็นรัฐบาลไทยครับรัฐบาลไทย ครับ ของหลานสาวครับ ลาวเพิ่นก็ยังบ่ได้ส่งมาล่ะครับทางลาวเนาะครับเนาะครับ ลาวพัฒนาครับ สี่เจ็ดสี่ เจ็ดห้าสี่ครับอันนี้เป็นเลข สามตัวครับเพิ่นก็สิเน้นเก่งมาสามตัวแล้วครับ เน้นไปเลยครับสี่สี่ ห้าสี่ห้าสี่เจ็ดครับ ครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อครับสำหรับตัวเลขก็มีความเสี่ยงแหละครับเป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะครับเนาะครับ ครับอันนี้เป็นเลข เน้นครับเลขมาด่วนมาเฝ้าครับเป็นเลขหลานสาวเมืองเกาหลีครับ มาครับมาฮอดมื้อนี้พอดีครับ สำหรับตัวเลขเด้อครับเด้อครับพิจารณาเบิ่ง ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับทางช่องก็สิขอลาพี่ลาน้องแล้วครับขอให้พี่น้องสุขๆมันๆร่ำๆรวยๆเด้อครับเด้อครับ ครับพ้อกันใหม่ล่ะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ